ไปกันต่อ อันนี้ของพี่ชายบอกหยิบเลยอ่ะมาดูกัน เฮ้ยไม่ใช่อันนี้นับเจ็ดดิอันนี้นับเจ็ด อันนี้นับเจ็ดสองร้อย นับเจ็ดสองร้อยเนื้อเงินน่าจะแตกพี่หนักด้วย เรียบร้อยแตกจริงๆนะครับโอ้โห โอ้โหเนื้อเงินพิมพ์สองหน้าพิเศษไม่เข้าเลยเว้ยเฮ้ย เออไม่เคยเจอเลยไปอยู่ไหนหมดนะพี่ เนาะ ไม่เคยเจอเลยห้าร้อยบาทขอบคุณครับพี่ รายการนี้มากับหมายเลขโค้ดครับเจ็ดแปดสองครับเนื้อเงินพิมพ์สองหน้าใส่ได้เลยพี่บิดละห้าสิบห้าร้อยบาทพี่ทีอีครับ ห้าร้อยครับ หกร้อยบาทพี่หนุ่มแว่น แคปใหม่พี่ตาบอกนะครับ เจ็ดร้อยบาทพี่เจ๋งครับ อ่ะพี่ตาแคป ไปพี่ ขอบคุณครับ เดี๋ยวแคปหน้าเอา เอา แคปครับพี่ เรียบร้อยพี่ตาขอบคุณครับ แปดร้อย โดดมา สองพัน ได้ไหมเดี๋ยวผมนับให้เลย เลขโค้ดเจ็ดแปดสอง เนื้อเงินพิมพ์สองหน้าโดดมา สองพัน ได้ไหมเดี๋ยวน้องนิวนับให้เลยนะ แปดร้อยบาทจริงหรือพี่ เนื้อเงินพลานี้ใส่ได้เลยครับน้ำแปดร้อยครับ โอ้โห เนื้อเงินสองเกจิคณาจารย์นำแปดร้อยบาท หนึ่งพัน บาทพี่ เอ ยู เอ็ม พี่อ้ำ หนึ่งพัน ครับ ขาวจั๊วเลยพี่ หนึ่งพัน บาทครับลุย หนึ่งพัน บาทครับโดดมา สองพัน ผมนับให้เลยพี่ นะครับเลขโค้ดเจ็ดแปดสอง หมายเลขโค้ดเจ็ดแปดสองครับ โอ้โห กินน้ำแป๊บหนึ่งพี่
อืม
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเขาซ้อมไอ้นี่กันตรงที่ว่าไอ้เนี่ยอะไรวะ ลาดยาวอ่ะแถวลาดยาวเขา
ทำอะไรวะ
เขายิงปืนกันอ่ะซ้อมทหารน่ะ
แถวบ้านเราเนี่ย
เออที่ลาดยาวอ่ะตาคีอ่ะ นะ
ได้ยินถึงนี่เลยเหรอ
แถวลาดยาวแถวก้าวเลี้ยวอ่ะนะครับพันสอง พันสองครับนะฮะโดดมาสองพันพี่ผมนับให้ มาลุยครับ หนึ่งพันสองร้อยบาทขอบคุณครับพี่นะครับไปกันต่อครับพันสามครับ เนื้อเงินเพียว โอ้โห เงินเพียวหนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสามร้อยใครจะไปต่อลุยได้เลยครับพี่ อือหือ หนึ่งพันสามร้อยลุยได้ลุยใส่ได้ใส่สู้ได้สู้จ้านะครับพันสามร้อย นะครับมีใครไปต่อมากกว่านี้อีกไหมครับ อืม เรียบร้อยเลยหนึ่งพันสี่ร้อยนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยบาท พี่ เอ ยู เอ็ม นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย พี่ เอ ยู เอ็ม ยินดีด้วยครับพี่โดดได้โดดแล้วก็ใส่ได้ใส่นะครับเป็นเรื่องแล้ว <laughs> โอ้กากเลยงี้ พี่อ้ำหนึ่งพันสี่ร้อยงานใหญ่แล้วพี่ นะฮะ พันห้าพี่ปอมขอบคุณครับพันห้าพี่ปอมขอบคุณครับ ไปต่อยาวๆเลยพี่ชายนะครับลุยครับหนึ่งพันห้าร้อยบาทครับ อาหาร หมายเลขโค้ดเจ็ดแปดสอง หนึ่งพันห้าร้อยบาทพี่ปอมครับ มีใครจะไปต่อสู้ได้เลยนะพี่นะเนื้อเงินพิมพ์สองหน้าตอนนี้นำพันห้าจ้านะครับโดดได้เลยพี่นะครับใส่ได้ใส่แล้วก็สู้ได้สู้ครับรายการนี้นำอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย จ้ะนะครับ สองพัน มาทีพี่เดี๋ยวนับให้เลยครับ เนื้อเงิน พิมพ์สองเกจิคณาจารย์นะครับรายการที่เก้าวุ้นหน้ากากเพ้นยังไม่เจอเลยพี่หน้ากากเพ้นไม่มาเลยนะฮะ หนึ่งพันห้าร้อย บาท นับเลยไหม นับเลยไหมแอดโหราคาหลุดมากเลยเนี่ย ราคาเบามากเลยพิมพ์สองหน้าเนื้อเงินนะครับ
แต่เขาขยันตั้งชื่อกลุ่มนะ
ชมรมภาคี นับสามครับมงพิมพ์ได้ชื่อกลุ่มอย่างเอา นับสามครับหนึ่งพันห้าร้อย
กู
นับสองครับพี่เอาไปครับบิดละห้าสิบนะพี่นะนับหนึ่งครับพี่วิทย์ปิ่นเก้าหวัดดีครับหนึ่งพันห้าร้อยนับศูนย์ครับงานใหญ่แล้วนับศูนย์ครับพี่พันห้า
แบบ ทำโปรไฟล์ดีอยู่นะ
โอ้โหผมจะหาตัวไหนไปถัวดีนี่พี่ ไม่รู้จะเอาตัวไหนไปถัวนะถัวไม่ขึ้นเลยนะ
มันไปแล้วอะมันไปตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว
เนาะ หนึ่งพันห้าร้อยเลขเจ็ดแปดสอง
จำใจยอมรับ
ยอมรับความจริงว่ามีเมียแล้ วเอานับยิงไปเลยพี่โค้งสุดท้ายครับรายการนี้นับลิงเลย หนึ่งพันห้าร้อย ไม่ว่ากันนะจ๊ะพี่นะครับพารานี้อย่าโกรธอย่าเคืองอย่าว่ากันนะ เวลาผมเปิดปุ๊บผมไม่ยกนะผมเป็นคนที่แบบไม่ยกพระจะได้ราคาไม่ได้ราคาผมก็ปิดให้หมดนับห้าครับนับสี่ครับนับสามครับนับสองครับนับหนึ่งครับรายการนี้เรียบร้อยแล้วเด้อครับขอบคุณมากๆครับพี่ต้ารายการนี้ปิดการประมูลครับจบเลยครับพี่
มาอีกแล้ว
หนึ่งพันห้าร้อยทำไมวะ มันมีอะไรส่งมาอีกแล้ว
น้ำป่ามาอีกแล้ว
หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันหกร้อยบาท พี ดับเบิลยู ไอ ที หนึ่งหกแปดรอก่อนเอปิดการประมูล หนึ่งพันเจ็ดร้อย พี่ปอมปอม โชคดีกับพี่มีชัยจบเลย นครสวรรค์แจ้งเตือนน้ำท่วมอีกแล้วนะครับโอ้โห
อย่าเพิ่งท่วมเด้อ
ใจเย็นอย่าเพิ่งท่วมนะครับโอ้โหเดี๋ยวจะได้ขี่เรือไปส่งพระนะครับขอบคุณครับพี่ เรียบร้อยเลยอย่าเพิ่งท่วมโอ้โหไปครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาทพี่หนุ่มแว่นครับ
อยู่ที่เรียนรู้อยู่ที่ยอมรับมัน
มาเป็นเพลงกันเลยทีเดียว นะฮะจบพันแปดโอ้เธอหวานเจี๊ยบนะครับ โอ้โหพิมพ์สองหน้าเสด็จพี่ พยาค่ะนะครับเอาไปพี่ยินดีด้วยครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาท ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับนะครับเอา ไปครับเสด็จพี่
พี่หนุ่ม
ใช่พี่หนุ่มแว่นพันแปดโอ้โหพยาค่ะเอาแล้ว นครสวรรค์มีการแจ้งเตือนนะครับน้ำจะมาให้แล้วโอ้โหชีวิต